สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ย้ายมาวันพฤหัสอีกแล้วนะฮะแล้วก็พอดีวันอังคารที่แล้วมีการประชุมพนักงานที่นี่ด้วย แล้วผมเองก็ไม่สะดวกนะครับ ก็ย้ายมาเป็นวันพฤหัสนะครับ ที่แรกว่าจะพาร์ทข้ามไปหนึ่งอาทิตย์ก็เสียดายว่าไม่ได้พบกันไม่ได้คุยกันนี่ก็ขาดความสนุกไปนะครับ
ครับ
คุณเท่งภาพที่เราโชว์เมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นภาพยนตร์จีนของจางอี้โหมเรื่องล่าสุดที่ที่ออกมาเป็น
ใช่ครับ
Blu-ray โฟร์ เค เนาะ
ใช่ครับเพิ่งเป็น
อ่า
โฟร์ เคเพิ่งมาออกในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ
อันนี้ครับ ครับ
ก่อนหน้านั้นเราได้ดูบ้านเราออกเป็น ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray ไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
อืม ครับ
แต่ด้วยว่าผมว่าเรื่องนี้คือใครได้ดูก็ต้องสังเกตหนึ่งก็คือ Shadow สีขาวกับสีดำแล้วก็เป็นเรื่องของเงาจริงๆ
อืม
คุณจะได้เห็นความความเปรียบเทียบกับกับเงา ซึ่งเราได้เห็นว่าความแค่คำว่าเงาตัวเดียวมันมันสื่อเรื่องได้หลายอย่างหลายเรื่องจริง
ครับก็เรื่องราวเกิดในยุคที่ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกจ้านฝอจ้านฝอก็คือยุคที่จีนแบ่งออกเป็นหลายแผ่นดิน
ๆหลายๆแผ่นดินครับ
น่าจะเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ้าครองเมืองอะนะครับก็คือต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครนะครับก็ก็ทำให้เอ่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่แปลกตรงที่ว่าเอ่อเจ้านครแห่งรัฐเนี่ยก็มักจะมีตัวตายตัวแทนออกมาเพื่อที่จะอ่าหาเหตุว่าตัวเองจะถูกทำร้ายหรืออะไรเนี่ยมันจะมีคนคนรับหน้าแทนก็คือหมายว่าเป็นสื่อเป็นตัวเงาอะนะฮะอ่านะฮะ
ใช่ครับ ป้องกัน ครับ เป็นเงาที่ที่โดนแทนไปก่อนนะครับ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็มีความลึกลับซับซ้อนด้านจิตใจอยู่เยอะนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันมันไม่ได้ง่ายในการที่จะชมแบบเอาแต่สนุกอย่างเดียวมันก็จะมีเรื่องของปรัชญาชีวิตเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
เอ่อ
อย่างตัวเอกในเรื่อง
โทนนะนะโทนออกออกโทนออกขาวดำจริงๆนะฮะ
ครับใช่ เราเราถึงสื่อถึงว่าผมว่าในยุคนั้นเสื้อผ้าด้วยการที่แบบที่เป็นสีสันจริงๆมันอาจจะมีมีค่อนข้างน้อยเพราะวิธีการย้อมสียังไม่พัฒนามาก
อืม ครับ
สีก็ออกจะทึมๆเราได้เห็นสีออกเทาออกขาวเป็นส่วนใหญ่ในฉากในเรื่อง แล้วก็
ฮะ
เราจะเห็นมันหม่นๆเพราะหนึ่งก็คือ จะบอกว่านั่นคือเงาจริงๆ เราจะได้เห็นว่าคนที่บอกตัวเองเป็นเงานั่นคืออะไรจริงๆครับ
อืม เออหนังของจางอี้โหมเนี่ยผมเพิ่งไปดูหนังเรื่องแรกของเขาที่เขาสร้างขึ้นมาก็จะเห็นว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยจะจะซ่อนเอาเอาแนวคิดอะไรที่มันมันคิดคาดคิดไม่ถึงหลายๆอย่างที่อาจจะมองไม่เหมือนไม่เหมือนที่พวกเรามองนะครับนะฮะอาจจะมองต่างออกไปแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งซึ่งใช้แนวความคิดซึ่งออกจะพิลึกพิลั่นก็มี
แนวคิด ใช่ครับ ครับ ครับแต่บางอย่างผมว่ามันมันเป็นก็คือหนึ่งก็คือวัฒนธรรมจีนซึ่งสั่งสมมาแต่
นะครับ อืม ครับ
โบราณเป็นพันปีจนปัจจุบันมันก็ความคิดแบบนี้มันก็ยังมีอยู่แล้วก็วิธีการรบวิธีการนำเสนอของเขามันก็แตกต่างที่เราสังสังเกตว่าเราดูจากหนังยุโรปหนังอเมริกาก็มีวิธีการนำเสนออีกอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม อืม
ทางตะวันออกอย่างจีนญี่ปุ่นก็มีวิธีการนำเสนอซึ่งแตกต่างออกไปแต่ว่ามันก็คือศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
ความ เอ่อฉากที่มีการรบกันมีอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าลีลาของฉากต่างๆเนี่ยมันจะมีความสวยงามอยู่มากนะ
ครับ
ต้องบอกว่ามันมันเป็นเป็นเหมือนเราดูบัลเล่ต์
ใช่
อ่าเหมือนเราดูบัลเล่ต์บนบนจอภาพยนตร์มากกว่าที่จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เพราะว่าจางยี่โหมเนี่ยอยากให้หนังออกมาในแนวที่เรียกว่า เอ่อลึกลับซับซ้อนแล้วก็มีแฝงความเขาเรียกว่าอำมหิตในจิตใจของมนุษย์ที่
ครับ
ที่ยังคงเส้นคงวาอยู่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยใดนะครับเอ่อหนังเรื่องนี้ต้องบอกนะครับผู้ชมว่าเอ่อมีทางเดียวที่จะเป็นเจ้าของได้ในตอนนี้ถ้าเป็น โฟร์ เค ก็คือต้อง Import เข้ามาท่านจะถนัดสั่งเองหรือจะให้ทางบูมแมลงสั่งให้ก็ได้นี่ก็ผมก็ให้ทางบูมแมลงสั่งมาให้นะครับก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากหรอกครับพันพันหน่อยๆนะครับก็
ใช่ครับ
เอ่อน่าเก็บน่าเก็บแม้ว่าจะไม่มีบรรยายไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยหนังมันมันค่อนข้างที่จะ ให้ลีลาของภาพแล้วก็ การดูเฉดดำลึกเนี่ยมันสวยงามนะฮะต้องบอกว่าคนที่ปรับภาพนี่น่าจะชอบเลยทีเดียวแหละคุณเท่ง
ใช่ครับ ครับสีดำเนี่ยผมว่ามันมัน
ครับ
ให้เราได้เห็นความแตกต่างในระหว่างมิติของแต่ละภาพแต่ละฉากแล้วก็มันสื่อถึงตัวละครซึ่งบอกว่าตัวละครเอกในเรื่องเราเป็นเงาซึ่งเงามันจะทำอะไรเกินหน้าตัวละครหลักไม่ได้
อืม อืม
เนี่ยมันทำให้เราได้คิดว่าคนที่เป็นเงามันต้องอยู่ภายใต้ตัวหลักที่เป็นตัวดำเนินเรื่อง
อืม
แต่ว่าเงาอยู่ด้านหน้าตัวหลักอยู่ด้านหลังทั้งที่จริงๆเงาเราอาจจะเป็นถูกถูกวัตถุก่อนเราถึงจะเห็นเห็นเงาที่สาดสาดลงไปบนพื้นนะครับ
อืม ก็เป็นคนที่ต้องเจอผลกระทบก่อนตัวจริง แล้วก็ จะต้องทำตามคำสั่ง แล้วก็จะต้องไม่ให้ฐานะของตัวเองนั้นหลุดรอดออกมาได้นะ
ใช่ครับ
ซึ่ง หนังเรื่องนี้ก็มีความความน่าดูอยู่แรกๆผมดูก็อืมแบบ แกลีลาซะเหลือเกินนะคือโดยเฉพาะฉากฟันดาบในสายฝนหรืออะไรเนี่ยมันมันจะมีอะไรนำเสนอใหม่ๆซึ่ง
ครับ
อาจจะไม่ได้ซ้ำแนวภาพยนตร์กำลังภายในเก่าๆนะครับอาจจะบอกว่ามันดูดุดันแล้วก็มีความจริงจัง
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของ อ่ามีชู้รักหักสวาทเออนะฮะซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมันเป็นอะไรที่
ความรัก ใช่
โอ้มันใกล้เคียงชีวิตจริงมากคุณเท่งใกล้เคียงมาก
ใช่ครับยกยกตัวอย่างในฉากตอนต้นเรื่องเนี่ยตอนที่แม่ทัพซึ่งเราบอกว่าเป็นตัวเงาเนี่ยออกมา
อืม
เถียงกับ กษัตริย์ที่ที่ปกครองอยู่ว่าจะให้ให้มันเหมือนกับการจับผิดเงาอ่ะว่าให้แสดงการดีดพิณคู่กับภรรยาของตนเอง
อืม ใช่ตัวจริงไหมใช่ตัวจริงไหม
ซึ่งก็บอกว่าจะจริงไหม ใช่ มันถึงขนาดเถียงกันจนแบบไม่มีใครยอมใครสุดท้ายก็
อืม
จับไม่ได้สุดท้ายแล้วกลับมาที่ตัวตัวเอกในเรื่องซึ่งอยู่เบื้องหลังเราจะได้เห็นว่าเขาเขาเอาตัวที่เป็นเงามาแสดงเนี่ยเขาจับมาเพื่อให้มันแสดงได้เหมือนกับตัวเขาเองมันบอกให้เราได้เห็นว่าหนึ่งคือคนที่เป็นเงานี่มันมันถูกปิดทุกอย่าง
อืม
จะต้องตายก่อนหรือจะต้องถูกส่งไปทำงานต่างๆซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ตัวเงามันก็คิดพยายามที่จะหาทางออกจากการการถูกบังคับถูกควบคุมตรงนี้สุดท้ายมันก็จะได้เห็นภาพตอนหลังซึ่งมันผมว่า
อืม
มันมันตอบกลับกันได้ทุกทุกคนกลายว่าทั้งทั้งฝั่งตัวร้ายฝั่งตัวดีไม่มีใครรู้ว่าตัวเองจะถูกหักหลังอยู่เหมือนกัน
ใช่ คือ คือมัน มันเงาซ้อนเงาอ่ะ
ใช่
<laughs> แล้วตัวจริงซ้อนตัวจริงอ่าตัวจริงกับตัวปลอมก็ซ้อนตัวปลอม
ครับ
ผม ผม ผมอยากจะบอกว่านี่เป็นการเขียนบทที่คล้ายๆกับหนังเรื่องฮีโร่
อืมครับ
อ่าฮีโร่นี่ก็ออกในแนวที่ใช้สีมาเป็นตัวบรรยายเหมือนกันว่าสีออกเวลา
แต่ละตัวละครก็จะมีสีหนึ่งใช่ครับ
เล่าไปเรื่องนึงก็ก็สีหนึ่งสีฟ้าเล่าอีกเรื่องนึงก็ออกเป็นสีแดงเล่าอีกหนึ่งก็เป็นอีกเฉดสีเขียวสีอะไรแล้วแต่ว่าอยากจะให้ผู้ชมคอยตามไปทางใดนะครับนี่ก็เป็นกลวิธีแต่ว่าเรื่องนี้บังเอิญต้องการใช้โทนออกสีเทาขาวดำ
ใช่ครับ ดำใช่ครับ
ออกมนๆเลยท่านผู้ชมจะจะเห็นว่าเหมือนดูหนังขาวดำแต่แต่สีสันวิจิตรพรรณรายมันจะไปอยู่ในลีลาของเนื้อเรื่องแล้วก็รายละเอียดผมชอบมากหนังเรื่องนี้ก็เลยสั่งมาเป็น
เนื้อเรื่องครับ
Blu-ray โฟร์เค นะครับท่านใดที่สนใจก็ลองฝากทางบูมแมลงสั่งก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะไปสั่งเองที่ไหนเราไม่ได้ว่านะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องหนังซึ่งถือว่าเป็นหนังที่นักสะสมแล้วก็โด่งดังในหมู่นักชมชาวญี่ปุ่นมากๆนะครับแล้วก็คนไทยเองก็น่าจะคุ้นเคยนะฮะรู้จักกันอย่างดีนะครับก็คือเรื่อง
ใช่ครับ อ่า Your Name ครับ
Your Name หรือว่าหลับตาฝันถึงถึงชื่อเธอนะเรื่องนี้เป็นยังไงคุณเท่ง
หลับตาฝันถึงเธอ ครับ ผมว่ามันมันเป็นวิธีการนำเสนอของผู้กำกับยุคใหม่ที่ทำแอนิเมชันของญี่ปุ่นมันนำเสนอได้สื่อได้ถึงเวลาณช่วงหนึ่งซึ่งเรามองว่าเวลาเนี่ยมันดำเนินไปตลอดแต่ว่าเวลามันกลับมาทำร้ายเราชีวิตเราหรือว่าทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างจะถูกกำหนดด้วยเวลาเป็นหลักแล้วมันมีการติดต่อสื่อสารกันในระยะไกลซึ่งซึ่งเราเราบอกว่าที่ก่อนเราเคยดูหนังที่ประเภทว่าข้ามช่วงเวลามาเจอกันหรือหนังที่มันมันมีระยะเวลาซึ่งมีระยะห่างซึ่งซึ่งบางทีเราไม่คาดคิดว่าเวลานั้นมันมันมาบรรจบกันทำให้เกิดเป็นเรื่องราวต่างๆได้แต่มันสื่อถึงความความเหงาในการทำงานการค้นหาความรักและก็วิธีการนำเสนอของตัวละครซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขามีแง่คิดในเรื่องของความรักการดำเนินชีวิตและก็บรรยากาศวิธีการของของการนำเสนอซึ่งผมว่ามันมันแตกต่างออกไปแล้วเราเราดูแอนิเมชันเราไม่ได้คาดหวังในเรื่องของของความดราม่าหลักๆหรือว่า
อืม ครับ อืม ครับ
วิธีการเล่าเรื่องของของผู้กำกับ ซึ่งมันบอกว่าทำให้คนรุ่นใหม่มันอินกับหนัง
เข้าถึงง่ายอืม
แอนิเมชันครับเข้าถึงง่ายขึ้น
เข้าถึงง่ายนะครับ
แล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเราได้ได้เห็นว่าเราเราสัมผัสผ่าน
อืม
หนังหลายๆเรื่องสมัยก่อนเราเจอจดหมาย
อืม
วิธีการสื่อสารผ่านโทรศัพท์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันบอกมันมีการส่งข้อความถึงกันข้อความสั้นๆ
อืม
แต่ว่ามีการโน้ตไว้ว่าแต่ละวันวันนี้ทำอะไร แล้วก็กลับมาอ่านกัน ตัวเรื่องหลักๆ
อืม
คือตัวพระเอกกับนางเอกเขาอยู่คนละช่วงเวลาคนละจังหวัดพระเอกอยู่โตเกียวนางเอกอยู่อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งซึ่งมันมันห่างไกลกันวิธีการดำเนินชีวิตก็แตกต่างกัน
อืม
แต่ว่าเมื่อตื่นขึ้นมาอีกคนหนึ่งมาอยู่ในร่างของผู้ชายอีกคนหนึ่งก็อยู่ในร่างของผู้หญิง ซึ่งซึ่งมันเกิดความประหลาดทำให้ทุกคนเกิดความสนใจและเหตุการณ์มันเกิดหลังจากที่มีดาวหางวิ่งผ่านโลก แล้วก็มีชิ้นส่วนที่ตกมาในบนโลกทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ผมว่ามันมันได้อารมณ์อีกอันหนึ่งแนะนำเอาไปชมกัน
ก็อันนี้ก็จะมาในรูปของ ดี วี ดี ก่อนนะครับทีนี้ว่าในเรื่องของ
ครับ ก่อนนั้นเราเคยมีเป็น
Blu-ray
Blu-ray เรามันมีผลิตแต่ว่ามันหมดไปแล้วถ้าจะสั่งตอนนี้ก็อาจจะได้เป็นตัว
อืม ครับ
Import กลับเข้ามานะครับ
ครับ แล้วก็ที่เป็น box set อะไรทั้งหลายนี่ก็ก็เคยมีออกมาแล้วนะฮะที่อย่างที่เห็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี่นะครับ
ใช่ครับ
และเรื่องของ box set นี่คนญี่ปุ่นชอบมากนะครับเพราะว่าเก็บไว้ดูเป็นเซตเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็เป็นหนังทำเงินอีกเรื่องหนึ่งของปี
นะ
สองพันสิบหก นะครับ
ครับ
ผมมองว่าตัวหนึ่งคือเราเคยพูดแต่หนังแอนิเมชันซึ่งจินตนาการ
อืม อืม
เราได้เห็นจินตนาการของของฝั่งตะวันออก ซึ่งเราบอกว่าเหมือนกับที่ไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญที่สุด คือเขาเขามีจินตนาการแล้วทำให้สื่อทุกอย่างมันออกมาได้เห็นภาพให้เราได้ได้ได้ไปกับมันได้เราเข้าใจแล้วก็มีความประทับใจในการชมภาพยนตร์มากขึ้นนะครับ
อืม อืมอืม ก็คือคือเมื่อมีจินตนาการก็ทำให้เรื่องราวแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้น
ครับ
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็มาจากจินตนาการนะ อย่างเครื่องบินเนี่ย
ใช่
ไม่มีใครคิดว่ามันจะจะบินได้
ครับ
เอ่อ หรืออย่าง เอ่อ ที่มีคนเคยคิดถึงเรื่องว่าเราสามารถที่จะสื่อสารถึงกันโดย โดย โดยโทรศัพท์มือถือแบบเนี้ย ผมคิดว่าเมื่อก่อนก็ไม่มีใครคิดมันจะเป็นไปได้แต่ว่าในเมื่อโลกเรามีจินตนาการ
ครับ
มีคนที่คิดด้านจินตนาการได้ดี แล้วก็เอาจินตนาการนั้นมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เกิดสิ่งต่างๆที่
ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่ เอ่อ เรื่องของการเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องเสนอกันอยู่นะครับ ในแนวของเกาหลีก็มีนะครับอ่า
ใช
แล้วก็มีของเกาหลีนี่เขาก็นำเสนอดีนะ
่
อิมาลีนะครับ
ใช่ครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์แบบแบบคล้ายๆกันผมมองว่าคู่ขนานกันครับ
เอ่อแล้วก็ อ่า คู่ขนานนะฮะ แล้วก็ของไทยเราเองก็มีหวานมันฉันคือเธอ
ใช่ครับ
จำได้ไหมที่ผู้หญิงผู้ชายสลับร่างกันนะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่บังเอิญมันอาจจะตรงกันหรืออาจจะใครลอกใครก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็เป็นแนวคิดที่สนุกนะครับส่วนท่านที่อยากได้
ครับ ใช่ครับและ
box set นี่ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มี
ใช่
นะฮะ เอาไปโชว์ให้ดูว่าเคยออกมา
อ่ะ ต้องต้องหากันแบบยากนิดนึงนะครับส่วนส่วนตัวตัวหนังเนี่ยผมมองว่าหนึ่งคือ
อ่า นะครับ
เราสัมผัสประสบการณ์ภาพยนตร์บางทีเราเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นแอนิเมชันเด็กๆดูแต่จริงๆไม่ใช่ปัจจุบันนี้แอนิเมชันเข้าถึงกับทุกอย่างเพราะว่า
อืม อืม ผู้ใหญ่ทุกวัยนะครับอืม
ของญี่ปุ่นเนี่ยนะทั้งหนังสือการ์ตูนทั้งอะไรต่างๆมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องเด็กๆมันจะเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ศึกษาได้หรือว่าทำให้เราเข้าใจในมุมมองที่แตกต่างออกไป
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ในรูปแบบ ดี วี ดี ผมว่ามันกลับมาตอนเนี้ยหนึ่งก็คือมันมีหนังเรื่องใหม่ของผู้กำกับคนคนเนี้ยก็คืออ่าชินไคนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือมีหนัง Weathering with You ซึ่งเข้าฉายในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับผมว่าก็เป็นเราได้ติดตามว่าเราประทับใจกับ
อืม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  ครับ อืม
Your Name มาแล้วแล้วเรามาดูภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาซึ่งอีกไม่นานก็จะมีในรูปแบบของ Blu-ray และก็ ดี วี ดี ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับก็เป็นเป็นแนวคิดของเอ่อญี่ปุ่นเนาะในแนวของญี่ปุ่นแล้วก็มีภาพยนตร์วันนี้เรื่องที่จะทิ้งท้ายให้ท่านได้รับทราบกันนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่อาจจะบอกได้ว่าไม่น่าจะพลาดนะครับนะอันนี้ก็ออกมาเป็น
ครับ
Blu-ray ก่อนเนาะนะฮะ
ครับ
ส่วนว่าจะมี โฟร์ เค เข้ามาไหมหรืออย่างไรเดี๋ยวเราตามกันดูนะครับนะฮะ
ครับใช่ครับ
นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง
Hellboy สองพันสิบเก้า นะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า Hellboy มีการสร้างมาอย่างน้อยก็สองครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วก็ปี สองพันแปด ภาคนี้เป็นการรีบูตกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ สิบ ปี ผมก็มองว่าเนื้อเรื่องของ Hellboy มันยังเป็นจุดขายพวกพวก anti-hero ได้อีกจุดหนึ่ง คือที่เราได้เห็นแต่ฮีโร่ซึ่งมันทำอะไรถูกต้องไปหมด
เอาไม่ถูกต้องบ้างได้ไหมเออทำเรื่องแย่ๆแล้วมันเป็นเป็นยังไง
ทำเพื่อคนดีใช่ครับ ครับคือต้องบอกว่าจากมุมที่ไม่ดีแต่ว่ามีความคิดที่ดีในการในการช่วยเหลือ
อ่า อืม
รักษาโลกมนุษย์อ่ามันก็ทำให้เราได้เห็นมุมหลายๆอย่างซึ่งจะบอกว่าคนดีจะทำดีทั้งหมดมันคงไม่ใช่มันคงไม่ขาวทั้งตลอดหรือ
อืม
สีดำมันคงไม่ดำทั้งหมดมันมีให้เราได้เห็นนะครับ Hellboy ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนุกแล้วก็ความที่เป็นเป็นแอคชั่นเรท
ครับ
อาร์ เต็มๆมีฉาก
อืม
ฆ่าฉากโหดอะไรซึ่งมันเราบอกว่าภาคเก่าๆมันอาจจะมีเรทซึ่งอ่อนกว่านี้แล้วก็ไม่ได้ใช้มุมมองซึ่งซึ่งแบบการ์ตูนแอนิเมชันมากนะครับ
อืม ครับ อันนี้
ภาคนี้มีข้อดีคือมีเสียง Atmos ด้วยนะครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็น Blu-ray ธรรมดานะครับแต่ว่าในระบบเสียงนั้นกลับเป็น
เรทธรรมดาครับ
Dolby Atmos ก็คือมีเสียงจากเพดานนะฮะก็คือมีเสียงในแนวดิ่งด้วยนะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะดูแล้วก็สามารถจะทดสอบระบบเสียงได้ไม่แพ้แผ่น
ครับ surround เพดานครับ ใช่ครับ
โฟร์เค
เป็นโฟร์ เค ครับ
เพราะว่ามันเป็นร่องเสียงที่เป็น Dolby Atmos เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
แล้วตัว โฟร์ เค มีโอกาสเข้ามาไหม
โอเคน่าจะเป็นตัว Import ครับ Import น่าจะต้อง
อืม
Import เข้ามาทีบ้านเราคงจะไม่ได้ออกเป็นรูปแบบของ โฟร์ เค
ครับ ตอนนี้ก็กับอาจจะบกพร่องพร่องแพร่งบ้างเพราะว่าในบางส่วนเราต้องยอมรับตรงๆว่าบางเรื่องเนี่ยเขาพอไม่ได้ทำมีบรรยายไทยแล้วเนี่ยการจะสั่งเข้ามาก็ต้องมียอดพอสมควรนะครับในการที่จะทำนะฮะ
ก็ ใช่ครับ แต่ว่าตัวตัวเด่นในเรื่องก็คือฉากที่เป็นฉากต่อสู้ถึงถึงมันมันจะไม่ไม่แบบฟูลทั้งหมดแต่ว่าความที่มี
ครับ
เสียง surround แบบ Atmos ให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ผมมองว่าก็เป็นเรื่องดี
อืม
แล้วก็บางครั้งเราได้ทดสอบระบบเสียงกับภาพยนตร์หลายๆเรื่องหลายๆแนว
ครับ
บางทีเรามองว่าหนังเล็กๆ Hellboy กลับมา reboot ใหม่มันอาจจะเหมือนเดิมจากที่เราเคยดูมาแล้ว
อืม
แต่จริงๆขอให้ลองนำไปชมดูก่อนความแตกต่างมันมี แล้วก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการรับชมภาพยนตร์ด้วยครับ
ครับ นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในรูปของ Blu-ray นะฮะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะฟังเสียงระบบ Dolby Atmos ได้ด้วยนะครับ ก็ลองดูกันเนาะ เพราะว่า
ครับ
เราก็พยายามจะหาของแปลกใหม่หรือของที่มันมีคุณค่าจริงๆเนี่ยมานำเสนอนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าบางทีเรื่องของภาพยนตร์เนี่ย เอ่อ เราไม่ใช่เจ้าของโดยตรงอ่ะเราก็ได้แค่พยายาม
ครับ
คือไม่สามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้ว่าเรื่องนี้จะต้องมีอย่างนี้ จะต้องมีบรรยายไทย จะต้องทำอะไร แต่อันนี้ อันนี้น่าจะมีครบนะครับนะ
ครับใช่ครับ
ก็ก็เรียกว่ามีเสียงไทย
มีเสียงไทยด้วย
มีบรรยายไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็มี Dolby Atmos ให้ด้วยนะครับอันนั้นก็น่าจะเก็บไว้นะน่าจะเก็บไว้นะ
ครับ ใช่ครับในเบื้องหลังที่เป็นแอนิเมชันที่เปรียบเทียบทีมงานคัดเลือกนักแสดงผมว่าก็ทำได้ดีถึงแม้ว่ามันบางคนมักจะไปเปรียบเทียบกับภาคซึ่งเคยก่อนทำก่อนหน้านั้นแต่อย่างว่าอย่าลืมอย่าลืมว่าผู้กำกับ
อืม อืม
แตกต่างกันและความต้องการที่เขานำเสนอเนี่ยต้องการแบบที่เป็นแอนิเมชัน
อืม
ตามหนังสือออกมาโดยเฉพาะก็อาจจะมีมุมซึ่งบางคนคาดหวังว่าเฮ้ยจะมีฉากต่อสู้เหมือนกับหนังของมาเวลซึ่งซึ่งบอกว่ามันแตกต่างกันนะครับมันมันไม่อาจทำแบบนั้นได้เพราะว่าโทนของหนังมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
อืม อืม
นั่นมันเน้นเน้นความบันเทิงแล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยความรุนแรงไม่มี
อันนี้อันนี้ อันนี้อาจจะโหดโหดแบดแบดหน่อย
ใช่ครับ หนังหนังอย่าง Hellboy ก็อยู่ในเกณฑ์อย่างพวก โหดดิบๆอย่างพวกโลแกนหรือว่าจัดเรสอะไรพวกนั้นซึ่งซึ่งบางฉากสมมติว่ามันมีฉากต้องบอกว่า
อืมอืม
ฉากตัดมือฉากฆ่าฉากดึงจากอะไรที่มันมันค่อนข้างโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ก็เรียกว่าเลือดสาดจอนะประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ไม่ควรที่ให้เด็กๆได้ดูนะครับ ผู้ใหญ่ก็บรรลุนิติภาวะแล้วก็ดูได้นะ ก็ไม่ได้จะเป็นปัญหาอะไร
ครับ
เอ่อ บางทีมัน มันมาจาก เอ่อ การเขียนโครงร่างมาจากการ์ตูนมาจากอะไรเนี่ยมันก็จะมีความแรงอยู่แล้วสำหรับใน
ใช่ครับ
ในตัวเนื้อเรื่องของ Hellboy เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่านี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับท่านผู้ชม เอ่อ มีข่าวสารอะไรบ้างไหมครับ
ก็
คุณ คุณเท่ง
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้ามีจอห์นวิกสามครับที่จะเข้ามาก็เตรียมรับความมันจากคีนูรีฟอีกทีหนึ่งซึ่งบอกว่าภาคนี้ได้ทดลองระบบเสียงเต็มๆฉากปืนฉากยิงฉากกระจกแตกซึ่งแบบว่าผมว่ามันเยอะจนแบบโอ้โห
อืม อืม คุยกันน้อยแต่ยิงยิงกันแบบกระสุนกระเซ็นซ่ากระซ่านจอนะฮะครับ
ฉากพวกนี้ใช่ ครับแต่ว่าวิธีการนำเสนอของเขาคือทำเสนอตั้งแต่ภาคแรกภาคสองภาคสามมันทำเงินขึ้นทุกปีแสดงว่าคีนูรีฟมันก็มีมี
จุดขายเขาอะนะอืม
จุดขายที่ทำให้ตลาดกลับมาสนใจเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
กับช่วงปลายเดือนก็จะมีอลาดินนะครับจากดิสนีย์
ครับ อ๋อ เรื่องนี้หลายคนรอกันเลยนะฮะ
ก็ ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่ทำเงินอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ ช่วงกลางเดือนน่าจะเป็น เอ็ม ไอ บี ที่จะเข้ามาภาค
อืม
International นะครับ
ภาคหลังสุดนี่นะฮะ ที่ที่ออกจากโรงแล้วเนี่ยนะครับฮะฮะ
ใช่ครับ กับ กับหนังของผู้กำกับลุคเบซองอีกเรื่องหนึ่งแอนนา
อ๋อครับ
ผมว่าลุคเบซองก็มีมุมมองเกี่ยวกับตัวละครผู้หญิงที่เป็นนักฆ่าซึ่งนำเสนอได้หลากหลายขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะว่าแค่ว่าดาราที่ถูกฝึกมาหรือว่านักฆ่าที่ถูกฝึกมาเขามีหลายมุมมองหลายกลุ่มหลายองค์กร ซึ่ง
อืม
ทำให้เราได้สนุกกับภาพยนตร์มากขึ้นครับ
ครับ ก็ขออภัยนะครับที่ช่วงแรกไม่ค่อยได้ทักทายเพราะพอดีลืมแว่นตาขึ้นมานะครับ ก็มีหลายๆท่านเข้ามานะครับ คุณเล็ก ดี ไอ วาย คุณ นิคมนะฮะ แล้วก็จิมมี่นะครับ คุณพิสุทธิ์นะครับ คุณชัชวาลนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณแอน แอมหรือแอน <laughs> คุณรวย เหมือน เหมือน เหมือนรวยอะไรชน รอยชน
รอยชนนะครับ
รอยชนนะครับ
กับ
คุณประสานนะครับ ก็คุณขวัญชัย คุณแดงนะครับ คุณสมชัยวิพิธนะครับ คุณมโนชนะครับ คุณอภิชาตินะครับ คุณสุวัชชัยนะครับ คุณวรวุฒินะครับ คุณนิวัฒน์ แล้วก็คุณมินซีวิกนะครับ คุณธนิสรพรหมศิริ หรือว่าเฮียเล็กเรานะครับ ตอนนี้เห็นกำลังแรงมากเลยนะ ทำชุดเครื่องเสียงที่ตามบ้านนะไปติดตั้งทำเป็น home cinema ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็นำลำโพงเซตใหม่เข้ามาซึ่งกำลังแรงทีเดียวนะครับ จนเห็นบอกมีมีใครสนใจจะจะมาแย่เอเย่นหรือเปล่า <laughs> คุณสุรศักดิ์นะครับนะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะครับ วันนี้จะทิ้งท้ายให้ท่านดูของสะสมชิ้นหนึ่งนะครับนะอย่างที่บอกว่าต่อไปนี้จะเอาของสะสมมาให้ดูเรื่อยๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ อันนี้ก็คือ Star Wars นะครับ Star Wars ชุดนี้คุณเท่งมันจะเป็นแผ่น ไวนิลแผ่นเสียงไวนิลนะครับ
ไวนิลนะครับ
ก็ต้องบอกว่าผมชั่งใจอยู่นานมากตอนที่จะไปซื้อฉบับครบรอบ สี่สิบ ปีของ แอล พี นี่เขามีอยู่ สาม แผ่นเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าในน้ำหนักเนี่ยโอ้เอาเรื่องเลยนะครับ ในนี้ก็น่าจะมี booklet มีอะไรมาด้วยนะครับแล้วก็ในทั้งสาม
บุ๊กเลตมาให้นะครับ
disc เนี่ยเป็นเป็นซาวด์แทร็กในภาพยนตร์ Star Wars นะครับที่สำคัญคือมันมีความพิสดารอยู่อย่างหนึ่งก็คือณเวลาที่เราวางแผ่นแผ่นเสียงลงไปแล้วจะเอาเข็มลงไปอ่านเนี่ยนะครับเวลาที่มันวิ่งไปเนี่ยตัว
แผ่นแผ่นเสียง
holographic ของมันเนี่ยนะครับที่อยู่บนหน้าแผ่นเนี่ยนะมันจะลอยขึ้นมาท่านผู้ชม มันจะลอยขึ้นมาเห็นเป็นยานอวกาศนะครับเป็นยานบินยานอะไรเงี้ยนะครับ
ครับอืม
ซึ่งก็เป็นเป็นอะไรที่พิลึกกึกกือดีเหมือนกันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้นะครับ เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าอืมฮะ
เป็นเทคนิคซึ่งใช่ครับซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขามีความละเอียดในการผลิตแล้วก็มีลูกเล่นทำให้เรา
อืม อืม
สะสมแล้วก็มีคุณค่าใช่ครับ
มันน่าเก็บใช่ตุ๊กตุนตุ๊กตานี่ไม่ไม่เท่าแผ่นประเภทนี้นะที่มี
ใช่ครับ
ลาเบลแล้วก็ตอนที่ผมซื้อที่ฮ่องกงตอนนั้นไปในงานเอ่อ เอ่อ High End Show ที่ฮ่องกงของเมื่อปีที่แล้วนะ ปีนี้ไม่ได้ไปเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจว่าจะได้บินไปบินกลับโดยสะดวกไหมนะ
การการไม่สงบ ใช่ครับ
อันนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะคุณเท่งก็คือประมาณ พันสี่
สี่ครับ
พันสี่ร้อย เราคูณด้วยเอาห้าบาทนะครับอ่า
คูณห้าครับ
ก็อันนี้ก็ประมาณสัก หกพัน บาทนะครับ ชั่งใจอยู่ซื้อดีไม่ดี ซื้อดีไม่ดี พอกลับไปถึงที่พักต้องนั่งเรือข้ามมาซื้ออีกจนได้ เพราะมันหนักฮะ เวลาเราเอาอุ้ม อุ้มกลับมาเนี่ย แล้วก็แหมแฟน Star Wars ไม่ซื้อก็กระไรอยู่นะคือมันเราเคยมีแค่สองแผ่น
ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้เป็น
มันพิเศษขึ้นใช่
ฉบับสามแผ่นพิเศษขึ้นนะครับ แล้วก็อยากดูว่าเวลาลงเข็มแล้วมันลอยขึ้นมายังไงนะครับ เออ อันนี้เข้าท่าดีนะครับท่านผู้ชม เอ่อ พอดีผมยังไม่ได้ เอ่อ
ยังไม่ได้แกะซีลเลยครับ
ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ เอ่อ ไม่แน่นะใครสนใจอาจจะขายต่อ <laughs> อันนี้สำหรับแฟน Star Wars นะครับนะ ก็ราคาขนาด หกพัน นี่ผมว่าไม่แพงอะ เพราะว่ามันมีแผ่นอยู่สามแผ่น แล้วก็เป็นเทคนิคพิเศษ
ครับ
แล้วก็เป็น box set ที่ทำมาดีมากนะครับต้องบอกว่าหนาปึ๊กเลยนะครับ
ออฟเซ็ตด้วย ครับ
แล้วน้ำหนักนี่ โอ้โห นะ อันนี้ก็ต้องเรียกว่าอะไรก็ตามที่เป็นของที่ระลึกของ Star Wars เนี่ย ก็ขายดิบขายดี
ครับ
แล้วก็ภาคใหม่นี่ไม่นานนะ ก็คงเข้าโรงอะนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการปิดฉากของ อ่า ของ
ตำนาน
ตำนาน Star Wars ได้อย่างลงตัวที่สุด
ใช่ครับ
ส่วนว่าพอปิดไปแล้วเนี่ย อาจจะมีภาคแยกออกมาหรือไม่เนี่ย ท่านไม่ต้องถามเลยเขามาแน่ เขามาในสตรีมมิ่งแน่นอน
ครับ
เท่าที่ผมฟังข่าวดูเขาก็เอา Star Wars เอา อ่า ในบรรดาหนังตัวฮีโร่อะไรของเขาทั้งหลายเนี่ยนะ
ตัวละคร เจไดต่างๆครับ
เอามาสร้างเป็น เป็นภาพยนตร์ที่จะฉายทาง ทางสตรีมมิ่งของดิสนีย์แน่ๆนะ
สตรีมมิ่ง ครับ
ก็ต้นปีหน้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่า อ่า จะเป็นคู่แข่งของ Netflix ที่ ที่สูสีนะครับเขาก็บอกแล้วเหมือนกันว่า
ใช่ครับ
ดิสนีย์ก็บอกไม่ได้มาแข่งกับ Netflix นะ แต่ว่าเป็นการเติมให้เต็มขึ้น
ใช่
ก็หมายความว่าถ้าคุณอยากดูภาพยนตร์ที่ที่ตลาดในส่วนของ
เขามีตลาด
ของ อ่า ดิสนีย์เองเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกได้
นี่เอง
แล้วเดือนหนึ่งรู้สึกไม่กี่ร้อยบาท
ครับใช่ครับ
ไม่กี่ร้อยบาทนะฮะ
ครับแล้วก็กลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เพราะว่ารวมทั้ง
อืม
Fox ทั้ง
ดิสนีย์
ดิสนีย์มาเวล
อ่า แล้วก
สังเกตได้ง่ายหนังอันดับ
็
box office ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลจะมีอยู่แค่เต็มที่เพราะว่ามีไม่เกินสามบริษัทแน่
อืม ครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าก็ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะในเรื่องของ อ่า box set ที่มันสวยๆ เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเอา laserdisc ซึ่งหาดูยากๆนะครับ อย่างเช่น อ่า ของ ของ ไททานิกเนี่ยนะครับ
ดิสนีย์
อ่า แล้วก็ของ เอ่อ เรื่องสุดท้ายที่ Star Wars นะครับ เขาสร้างออกมาเป็น laserdisc นะครับ ซึ่ง
อืม
ใน laserdisc ชุดหลังสุดเนี่ยนะครับ เขาจะใส่ตัวละครใหม่ๆใส่เข้าไปด้วย
ครับเป็นการเพิ่ม
จะไม่เหมือนในภาพยนตร์นะครับซึ่ง
เข้าไปครับ
ซึ่งมันทำให้มีความน่าดูมากขึ้น แต่ดูแล้วไม่ดูนี่ไม่รู้เลยนะ เพราะว่าเครื่อง laserdisc มันก็มี มีใช้งานกันหรือเปล่านะ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่านี่คือเรื่องราวที่ผ่านมาของภาพยนตร์ ความเป็นมาและความเป็นไป ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน แผ่นเหล่านี้อาจจะยังมีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มากพอที่สำหรับทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ pre-order ไว้สั่งไว้
สะสมไว้ครับ
อ่าแล้วก็เก็บสะสมกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกับคุณเท่งก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมวันอังคารหน้าเราพบกันใหม่นะครับนะยกเว้นว่ามันมีสถานการณ์อย่างเช่นว่ามีประชุมที่นี่หรือมีอะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะย้ายมาวันพฤหัสหรือวันใดวันหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้ใกล้ๆเที่ยงนะครับ
ครับ ครับ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที สี่สิบห้านาทีก็พบกับผมกับคุณเท่งได้นะครับทุกวันอังคารครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ